สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดเข้ามารับชมรับฟังในช่องของเรานะครับ หลายๆท่านเคยสงสัยไหมครับว่าเสียงกุ๊กกู้กุ๊กกู้ที่เคยได้ยินนะครับ คือเสียงนกอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านได้เข้ามารับชมรับฟังนี้อาจจะได้รับคำตอบนะครับ ซึ่งเสียงไพเราะเพราะพริ้งนี้สร้างเงินมหาศาลให้กับหลายๆท่านนะครับ และทำไมมันถึงชอบร้องอยู่บนสายไฟหรือบนกิ่งไม้นะครับ เรามาหาคำตอบเรื่องราวของนกเขาใหญ่นะครับ สัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านเข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องของเราก็จะได้รับคำตอบอีกมากมายหลายอย่างนะครับ เช้าๆมาเราจะได้ยินเสียงนกหลายๆชนิดนะครับที่ร้อง ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามช่องของเราไว้ แล้วท่านจะรู้เรื่องน่าทึ่งของนกเขาใหญ่ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ สำหรับถ้าหากคุณชอบความสงบหรือชอบดูธรรมชาตินะครับ หรืออยากพักผ่อนจากความวุ่นวายในเมืองครับ ช่องนี้คือคำตอบของท่านนะครับ เราจะพาท่านไปสำรวจชีวิตเรียบง่ายของนกเขาใหญ่นะครับ สัตว์ที่ทำหน้าที่เป็นนาฬิกาปลุกธรรมชาติของพวกเราในทุกๆเช้าทุกๆวันนะครับ ทั้งภาพสวยๆ เสียงร้องเพราะๆนะครับ และเรื่องราวน่ารักน่ารักที่จะทำให้ท่านสดใสขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับ เคยเห็นนกเขาใหญ่ทำรังนะครับ หรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนกเขาใหญ่ทำรังนะครับ หรือหรือเคยเห็นลูกนกเขาใหญ่ที่เพิ่งหัดบินนะครับ ซึ่งในช่องนี้นะครับก็จะบอกเรื่องราวชีวิตตั้งแต่การสร้างรังของนกเขาใหญ่นะครับ การออกไข่ การใช้ชีวิตร่วมกันของนกเขาใหญ่ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ซึ่งจะแชร์ความรู้ประสบการณ์ของช่องของเราให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์แก่หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานหรือคนที่สนใจนะครับ ช่องของเรานี้จะพาท่านไปเจาะลึกทุกแง่มุมของนกเขาใหญ่นะครับ ตั้งแต่การสร้างรัง การหาอาหารไปจนถึงพฤติกรรมแปลกๆที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อนนะครับ ถ้าพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคนรักนกเขาใหญ่แล้วกดติดตามช่องเราได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดเข้ามารับชมรับฟังในช่องของเรานะครับ หลายๆท่านเคยสงสัยไหมครับว่าเสียงกุ๊กกู้กุ๊กกู้ที่เคยได้ยินนะครับ คือเสียงนกอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านได้เข้ามารับชมรับฟังนี้อาจจะได้รับคำตอบนะครับ ซึ่งเสียงไพเราะเพราะพริ้งนี้สร้างเงินมหาศาลให้กับหลายๆท่านนะครับ และทำไมมันถึงชอบร้องอยู่บนสายไฟหรือบนกิ่งไม้นะครับ เรามาหาคำตอบเรื่องราวของนกเขาใหญ่นะครับ สัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านเข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องของเราก็จะได้รับคำตอบอีกมากมายหลายอย่างนะครับ เช้าๆมาเราจะได้ยินเสียงนกหลายๆชนิดนะครับที่ร้อง ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามช่องของ